สวัสดีครับวันนี้พบกับวิธีการ สร้างปฏิทินนะครับ ตามตัวอย่างข้างต้นตรงนี้นะครับ โดยจะใช้ทั้งตาราง การจัดรูปแบบตารางนะครับ แล้วก็ การแทรก กล่องข้อความเข้ามานะครับ เริ่มด้วยการ เปิดไฟล์งานขึ้นมานะครับ1ไฟล์ แล้วก็แทรกกล่องข้อความลงมาครับ เลือกที่กล่องข้อความแล้วก็วาดกล่องข้อความนะครับ แล้วก็วาดลงไป พิมพ์ข้อความไปนะครับ แล้วก็ทำการ จัดแต่งฟอนต์นะครับ ใช้ขนาดที่ 80 ฟอนต์เป็นทาโฮมา ตัวหนานะครับ แล้วพศก็ให้เป็น สีส้ม แล้วเอาเส้น ขอบออกไปนะครับ คลิกที่บริเวณเส้นให้เกิดจุด anchor point ขึ้นมา แล้วเลือกรูปแบบ ตรงนี้นะครับ มาที่การเติม ไม่เติมนะครับ แล้วก็เส้นกรอบรูปร่างเลือกเป็นไม่เติมเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับลงข้างล่างนี้ แล้วก็ ไปแทรกตารางเข้ามานะครับ ตารางตรงนี้มี ทั้งหมดอยู่ 7 แถว 7 คอลัมน์นะครับ ก็แทรกเข้ามาที่แทรก ตาราง เลือกแทรกตารางนะครับ จำนวน 7 แถว 7 คอลัมน์ แล้วก็ ตกลงไปครับ ทีนี้ปรับขนาดความสูงความกว้างของคอลัมน์ตามที่เราตั้งไว้นะครับ คือตัวบน ให้มัน สูงอยู่ที่ 1.5 เซนติเมตรนะครับ ก็คุมแถวบนไป เลือกไปที่เค้าโครง เซตความสูงให้เป็น 1.5 เซนติเมตร Enter ลงมาครับ ส่วนที่เหลือก็ไฮไลท์คุมเหมือนกันนะครับ ความสูงเป็นอยู่ที่ 2.5 เซนติเมตร เสร็จแล้วก็พิมพ์ข้อมูลลงไปนะครับ โดยเริ่มจากวันจันทร์จนถึงอาทิตย์นะครับ ขยายดูก็ได้นะครับ Ctrl แล้วก็ ใช้ลูกกลิ้งของเมาส์นะครับ เลื่อนขึ้นดู แล้วไป บริเวณที่ ช่องใหม่ก็กดปุ่มแท็บนะครับ แท็บก็ได้หรือจะคลิก เมาส์ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ ใส่วันที่เข้าไปนะครับ เริ่มจากวันศุกร์นะครับ แท็บไปเลยนะครับ ทีนี้เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็จัดรูปแบบของข้อความนะครับ ตามตัวอย่าง โดยอันนี้ ใช้ฟอนต์พอดีขนาด 14 ปกตินะครับ ก็ปกติเหมือนเดิมแต่ให้เป็น สีส้ม นะครับ ส่วน ตัวเลข ก็ให้เป็นพอดีครับขนาด 20 ตัวหนานะครับ ก็ไฮไลท์มาตั้งแต่นี้ครับ คุมหมดเลย เป็นพอดี 20 ตัวหนานะครับ เสร็จแล้วก็จัดการสีครับ จันทร์กับอาทิตย์ให้เป็นสีส้มเหมือนกัน ก็คุมทั้งหมดเลยนะครับ ให้เป็นสีส้ม เลือกสีส้มนะครับ เสร็จแล้วก็ ทำการจัดข้อความให้ชิด ด้านขวาบนของตารางนะครับ ก็คุมตั้งแต่ ตรงนี้ครับ จนถึงวันสุดท้ายเลย มาที่เค้าโครง เลือกขวาบนนะครับ เสร็จแล้วก็ จัดข้อความที่เป็น วันนะครับ เป็นวันให้อยู่ บริเวณ ตรงกลาง ชิดขวานะครับ อยู่ตรงกลางชิดขวาตรงนี้ เมื่อเสร็จทุกอย่างนะครับ เราก็มาตกแต่งที่เส้นตารางนะครับ ก็ให้เส้นด้านบนกับ เส้นตรงนะครับ หายไป ก็คุมตารางทั้งหมดนะครับ คลิกที่บริเวณตรงนี้ เพื่อไฮไลท์นะครับ แล้วไปที่หน้าแรก เลือกเส้นขอบตรงนี้ครับ เลือกเส้นขอบและแรงเงา ทีนี้ก็เอาเส้น แนวตั้งออกไป นะครับ กับเส้นบนออกนะครับ กดตกลง เสร็จแล้วก็ ดูตัวอย่างนะครับ เส้นตรงนี้มันจะขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนโดยคุมเฉพาะแถวบน มาที่เดิมครับ เส้นตารางเหมือนเดิม เลือกขนาดนะครับ เอาเป็นเต็มที่ครับ6 point เลย คลิกด้านล่าง ตกลงไปนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ตัวอย่างมันจะเป็นขนาดหนาขึ้นนิดหนึ่ง ก็คุมมา แล้วก็เลือกเหมือนกันครับ ขนาดเส้นเป็นสัก1นะครับ1 เส้น2นะครับ แล้วก็ คลิกด้านล่างลงไป ตรงนี้ครับ ทั้ง2อัน แล้วตกลง สุดท้ายเส้นข้างล่างสุดก็ให้ใหญ่ขึ้นนิดนึง ให้เป็นสัก2 point คลิกแล้วก็ตกลงไปนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วตามตัวอย่างนะครับ ขอบคุณครับ ขอให้มีความสุข